ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันกับในตัวคลิปวิดีโอของใน TikTok กันนะครับผมแล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดบันทึกของในตัวคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมเผื่อว่าสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ดูกันแล้วก็เกิดสนใจก็มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลย ก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH กันนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานเพื่อเข้ามาทำตามผมกันได้เลย และหากเราได้เข้ามากันได้แล้วนะครับผมที่ในตัวของเว็บไซต์ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อ แล้วก็สมัครสมาชิกกันด้วยนะครับผมแต่ถ้าหากว่ามีใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันอยู่แล้วในตัวของเว็บไซต์นะครับผมแล้วอาจจะไม่มีสมาชิกเนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในตัวของด้านตรงนี้กันไปได้แล้วผมที่หน้าต่างของการสมัครสมาชิก หากเราได้เข้ามากันได้แล้วนะครับผมที่หน้าต่างของการสมัครสมาชิกเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้กันเลยนะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาสมัครสมาชิกกันได้นะครับผมและสามารถที่จะสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ที่อยู่ตรงด้านล่างนี้กันได้ด้วย หรือว่าหากมีบัญชีกันอยู่แล้ว สามารถที่จะกดย้อนกลับไปกันได้นะผมที่ในส่วนการลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีที่เคยได้สมัครกันเนาะ แล้วก็ก่อนอื่นกันเลยนะครับผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH กันนะครับผมที่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขา ก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับผมจะมีหมวดหมู่และบริการให้เราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานทำการตามกันได้ แล้วก็จะมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้ด้วยนะครับผมให้เราได้เอามาไว้ผมสำหรับในการใช้งาน ที่อยู่ในส่วนตรงหน้าต่างตรงส่วนนี้เนาะแล้วถ้าหากว่าใครถ้าผมที่ได้เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกก็จะไม่มียอดเงินในตรงด้านนี้ หรือหากใครที่เคยเข้ามาใช้งานกันอยู่แล้วแต่ยอดเงินตรงส่วนด้านนี้ก็อาจจะหมดกันไป ก่อนจะมาใช้งานทำการอะไรนะครับผมสามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปก่อนได้นะครับผมที่หน้าต่างของการเติมเงิน ท่านผู้ชมได้เข้ามากันได้แล้วนะครับผมที่ในส่วนหน้าต่างของการเติมเงินนะผมเขาจะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ ให้กับท่านผู้ชมได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆนะครับผมแล้วเขายังจะมีช่องทางในการเติมเงินให้เราได้มาเลือกกันได้ด้วยนะผมที่เขามีอยู่ตรงด้านนี้เนาะก็คือ5ช่องทางในการเติมเงิน หากเรารู้จักและสะดวกช่องทางอะไรนะผมตามที่ผมได้คิดกันอยู่นะผมเราก็สามารถที่จะเข้ามาเลือกตามช่องทางที่เราสะดวกแล้วก็รู้จักกันได้เลยผมเพื่อเติมเงินกันได้แบบง่ายๆเนาะหรือหากใครได้มียอดเงินกันอยู่แล้วหรือว่าเติมเงินกันไปเสร็จแล้ว สามารถที่จะให้กดย้อนกลับมาที่ในส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันไปได้เลยนะครับผมแล้วกดย้อนกลับมา เราได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วนะครับผมที่ในส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็จะมาทำการเลือกที่ในตัวของหมวดหมู่และก็บริการที่เราต้องการทำการกันนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเลย ให้เราได้มาเลือกที่แพลตฟอร์มของ TikTok เรากันไปก่อนนะครับผมทีนี้เราก็ค่อยมาเลือกกันที่ในตัวของหมวดหมู่เนาะหมวดหมู่เราจะเป็นการเพิ่มในส่วนของตัวยอดบันทึกนะผมคลิปวิดีโอเราก็เลื่อนหาดูกันเลย ก็อยู่ตรงนี้เลยนะผมให้เราได้กดคลิกเข้าไป พอเราเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่มาเลือกกันต่อที่ตัวบริการนะครับผมบริการก็คือ rate ราคาและเวลาการใช้งานเนาะผมจะขอเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะครับผมก็กดคลิกเข้าไปกันเลยแล้วพอท่านผู้ชมเลือกกันได้แล้วทั้งในตัวหมวดหมู่และบริการตามที่ต้องการกันแล้วทีนี้ก็ให้ย้อนกลับมาที่ในตัวของคลิปวิดีโอ TikTok ท่านผู้ชมนะครับผมเพื่อมาทำการลอกลิงก์ ได้ลิงก์ของตัวคลิปวิดีโอกันมาแล้วทีนี้ก็ให้เอาลิงก์มาวางนะครับผมพอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไป แล้วพอได้เสร็จตรงนี้แล้วก็จำนวนได้แล้วประมาณนี้ทีนี้ก็ให้มากดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะครับผมก็จะง่ายประมาณนี้กันเลยเนาะ อ่ะแล้วพอเราได้สั่งซื้อกันไปได้แล้วนะครับผมที่ในคำสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้กับเราได้ดูกันได้เป็นแบบนี้กันด้วยนะครับผมและแถมในคำสั่งซื้อยังสามารถที่จะเช็คดูยอดออเดอร์กันได้ด้วยนะครับผมหากว่าท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้หรือว่าจะกดเข้ามาที่ประวัติการสั่งซื้อที่ตรงส่วนด้านนี้กันก็ได้นะครับผมแล้วเขาจะมีหน้าต่างขึ้นมาเป็นประมาณแบบนี้เลยนะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาดูในส่วนของตัวออเดอร์กันได้เป็นประมาณนี้กันเลยเนาะอย่างออเดอร์ได้ทำการไปเมื่อกี้สักครู่เขาแจ้งสถานะกันมาว่าเราดำเนินการนะผมเราก็สามารถที่จะเข้ามาเช็คดูกันได้เป็นประมาณแบบนี้กันเลยอ่ะแล้วถ้าหากว่ามีใครที่ได้เข้ามาเช็คดูกันแล้วในตัวของออเดอร์นะผมหลังจากการสั่งซื้อกันไปเนาะและตัวออเดอร์อาจจะขึ้นมาว่ามีการขัดข้องหรือว่ามีการยกเลิกนะครับผมท่านผู้ชมสามารถที่จะกดย้อนกลับมากันได้ผมที่ในส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์แล้วผมหากว่ามีปัญหาในด้านการใช้งานหรือไม่ทันได้สั่งซื้อกำลังใช้งานกันอยู่เกิดมีปัญหาหรือขัดข้องแล้วผมก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาได้เหมือนกันเนาะและเขาจะมีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้าไปและเขาก็ได้มีขึ้นช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้ผม2ช่องทางให้กับท่านผู้ชมได้สามารถที่จะเลือกกันได้นะครับผมเพื่อให้ได้ไปทำการแจ้งหรือว่าให้ติดต่อสอบถามปัญหาแก่แอดมินเนาะหากว่าเกิดมีปัญหาหรือเกิดขัดข้องอะไรยังไงนะผมลองเข้ามาที่ตรงส่วนด้านนี้แล้วก็มาทำการเลือกช่องทางนะผมให้ได้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันไปได้เลยอ่ะหรือว่าถ้ามีใครที่ได้เข้ามาใช้งานทำการสั่งซื้ออะไรทำตามปกติกันไปแล้วอาจจะไม่ได้มีปัญหาขัดข้องเลยนะครับผมแล้วก็อยากจะลองย้อนกลับไปดูกันแล้วนะครับผมมากกว่าว่าในตอนนี้ยอดบันทึกในคลิปวิดีโอจะเพิ่มขึ้นมาหรือยังลองสามารถที่จะกดกลับมาดูกันในตัวคลิปวิดีโอTikTok ท่านผู้ชมกันได้นะผมเพื่อเข้ามาเช็คดูกันนะว่ายอดบันทึกเขาจะขึ้นมาหรือยังเราลองกลับมารีหน้าจอเช็คดูกันเลย ก็เหมือนหน้ากำลังทำการเพิ่มขึ้นมาให้กับเราอยู่นะครับผมเมื่อกี้ก็ของเดิมอยู่ที่7หรือ6เนี่ยนะครับผมแต่ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น15แล้วเนาะยังขึ้นมาไม่มากเราก็ไม่ต้องใจร้อนกันไปนะครับผมเพราะว่าในการสั่งซื้อนะครับผมไม่ว่าจะสั่งซื้อยอดเท่าไหร่หรือว่าสั่งอะไรไปในการดำเนินการของเว็บไซต์อาจจะต้องใช้เวลาสักครู่นะครับผมอาจจะขึ้นมาสักนิดนึงหรืออาจจะขึ้นมาสักจำนวนหนึ่งก่อนแล้วอีกทีเหลือขึ้นมาสมทบหรืออาจจะขึ้นมาเรื่อยๆให้กับเรานะครับผมจนครบตามจำนวนที่เราได้สั่งซื้อกันไปเลยหรือว่าอาจจะยังไม่ขึ้นนะครับผมเราต้องรอไปสักหน่อยนะครับผมแล้วเขาขึ้นมาให้กับเราทีเดียวจะขึ้นแบบไหนหรือว่ายังไงก็คอยดูและรอเช็คกันไปก่อนได้นะครับผมแต่คงไม่ต้องไปใจร้อนเนาะอย่างผมนะครับผมก็จะรอเหมือนกันแต่เพื่อไม่ให้คลิปวิดีโอมันยาวเกินไปหรืออาจไม่ให้เสียเวลาแก่ท่านผู้ชมอาจจะตัดภาพไปให้ตอนที่ยอดมันขึ้นเยอะแล้วหรือว่าใกล้เสร็จเลยก็แล้วกันนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะตัดภาพกันไปในระหว่างนี้นะครับผมเผื่อว่ามีท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับผมอาจจะยอดขึ้นแล้วแล้วรู้สึกสนใจจะลองแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักของตัวเองให้เขาได้เข้ามาใช้งานทำตามตัวเองดูลองกดเข้ามาที่หัวข้อตรงด้านนี้กันได้ผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนในส่วนของตัวเว็บไซต์เนาะเพื่อที่จะเข้ามาคัดลอกลิงก์อยู่ตรงด้านนี้นะครับผมไปส่งให้เพื่อนและคนรู้จักของตัวเองนะครับผมเป็นการแนะนำง่ายๆเนาะเราเข้ามาที่หัวข้อตรงด้านนี้กันได้ผมหากสนใจ อ่ะในระหว่างนี้เดี๋ยวเราอาจจะไปเจอกันอีกทีก็ตอนที่ยอดมันขึ้นเยอะเลยแล้วกันนะครับผมในระหว่างนี้เนาะ เอาละครับผมเรากลับกันมาจากเมื่อกี้กันเลยนะครับผมที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไป แล้วนั่งรอสักครู่กันนะครับผมตอนนี้ยอดบันทึกของในตัวคลิปวิดีโอใน TikTok ของเรานะผมเขาได้ขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วนะครับผมแล้วแถมวิธีขั้นตอนในการทำก็จะง่ายๆประมาณนี้กันเลยด้วยนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ดูแล้วเกิดสนใจ จะเข้ามาทำตามก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์ที่ผมได้แปะเอาไว้ให้ เพื่อสามารถที่จะมาใช้งานทำตามกันได้ง่ายๆกันได้เลยเนาะแล้วถ้าหากได้เข้ามาใช้งานกันอยู่แล้วแล้วเกิดมีปัญหาขัดข้องก็อย่าลืมนะครับผมว่าในเว็บไซต์เขามีให้ได้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ผมง่ายๆอยู่ตรงด้านนี้เลย และสำหรับในคลิปวิดีโอของวันนี้นะครับผมก็ไม่มีจะพูดมาแล้วด้วย ถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่สนใจก็ลองเข้ามาใช้งานทำตามดูกันได้เลยเนาะและสำหรับในวันนี้หากว่าพูดผิดหรือทำอะไรพลาดกันไปก็ต้องขอไปผู้ชมกันด้วยแล้วผมแต่หากท่านผู้ชมคนไหนที่ดูกันแล้วก็เข้าใจสำหรับในคลิปวิดีโอของวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะครับ